แผนผังการจำแนกหมวดหมู่ Subkingdom Protozoa อาณาจักรโปรติสตา Subkingdom Protozoa แบ่งออกเป็น สาม ไฟลัม หนึ่ง ไฟลัมซาโกแมสติโกโฟรา สอง ไฟลัมเอพิคอมเพล็กซา สาม ไฟลัมซิลิโอโฟรา ไฟลัมซาโกแมสติโกโฟราแบ่งออกเป็น สอง สับไฟลัม สับไฟลัมแมสติโกโฟราใช้แฟลเจลลาในการเคลื่อนที่ มีแบ่งออกเป็น สอง คลาส คลาสแรกนะคะ ไฟโตแมสติโกโฟรา ตัวอย่าง ยูกินา พากัส วอลวอก โนติลูคา เจนโนดิเนียม เพอริดิเนียม สับไฟลัมแมสติโกโฟรา คลาสที่ สอง นะคะ ซูแมสติโกโฟรา มีสิ่งชีวิตคล้ายสัตว์ ตัวอย่าง ไทพาโนโซเมียซิส เลชมาเนีย ไทโคโมนัส กาเดีย ไทโคชิมพา สับไฟลัมซาโกดีนา มีพีซัวโดโพเดียมใช้เท้าเทียมในการเคลื่อนที่ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ประเภทที่ หนึ่ง ไม่มีเปลือก และประเภทที่ สอง มีเปลือก ตัวอย่าง ประเภทที่ หนึ่ง ไม่มีเปลือก อะมีบา ใช้เท้าเทียมประเภทโลโบโพเดียม เอนทามีบา ใช้ประเภทเท้าเทียมโลโบโพเดียม ประเภทที่ สอง แบบมีเปลือก อาเซลราใช้เท้าเทียมประเภทโลโบโพเดียม ดิฟฟูเกียใช้เท้าเทียมประเภทโลโบโพเดียม โฟรามินิเฟราใช้เท้าเทียมประเภทไลโซโพเดียม ไรดิโอลาเลียใช้เท้าเทียมประเภทเอ็กโซโพเดียม ไฟลัมเอพิคอมเพล็กซา มีพลาสโมเดียม ในไฟลัมนี้นะคะจะมีสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไม่ได้ ตัวอย่างพลาสโมเดียม ไฟลัมซิลิโอโฟราใช้ซีเลียในการเคลื่อนที่ ตัวอย่าง พารามีเซียม วอร์ติเซลลา สเตนเตอร์ สไตโรนีเชีย ยูโพเทส